รายการนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์โดยตรงของผู้เล่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคล มิได้มีเจตนาลบหลู่ ดูหมิ่น และด้อยค่าความศรัทธาของใคร กรุณารับฟังด้วยความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณ
สวัสดีค่ะ เรื่องเล่าจากพรายนะคะ วันนี้มีประสบการณ์ตรงมาอีกแล้วนะคะ เพิ่งเจอมาเดือนหนึ่งแล้วก็ยังเคลียร์อยู่ ยังเคลียร์ไม่จบนะคะ ขอให้ชื่อเรื่องนี้ว่าคนเล่นของ คือเรื่องนี้ค่ะ มันเกิดขึ้นที่ไม่ใช่ประเทศไทย มันเกิดขึ้นที่ไต้หวันนะ แล้วก็เกิดขึ้นกับคนที่เป็นลูกค้าที่ค่อนข้างจะดูกับปายมาสิบปีแล้ว เอ่อ เหตุมันมีอยู่ว่าเมื่อประมาณปีที่แล้วเขาก็ได้มีการเช็คดวงนะคะ แล้วปายก็ไปทำพิธีให้เขาที่ที่ประเทศจีนนะคะ เขาก็มีบ้านอยู่ แล้วก็เขาจะเลือกอยู่ชั้น ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบสี่ นอกนั้นเนี่ยเขาก็จะปล่อยตึกให้คนเช่า ปายก็ไปทำพิธีทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็อยู่กันอย่างแบบแฮปปี้มีความสุขนะ แล้วก็เริ่ม move บ้านเข้ามาแบบย้ายจากตึกนั้นตึกนี้เข้ามาอยู่เนี่ยให้เต็มสองชั้นนี้ เสร็จแล้วก็เอ่อได้เช็คดวง ปายก็บอกว่า เอ่อคุณพ่อกับคุณแม่เขาเนี่ยช่วงอายุ เจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ปีจอ ก็คือปีเนี้ย ปี ปีหกเจ็ดเนี้ย จะต้องระวังในเรื่องของสุขภาพ หรืออยู่ดีๆก็จะมีเหตุทำให้แบบเหมือนมีปัญหาแบบพวกอัลไซเมอร์ หรืออะไรที่เกี่ยวกับทางจิตแบบ รุนแรงหรือรวดเร็วแบบไม่ได้ตั้งตัว ก็เตรียมตัวระวังกันทุกอย่าง ทีนี้อยู่ดีๆเนี่ยพอผ่านเข้ามาแล้วช่วงประมาณเดือนสองเดือนที่ผ่านมา พี่เขาก็ทักมาบอกว่า เออปายอยู่ดีๆเนี่ยแม่พี่อ่ะเขามึนหัวตลอดเวลาเลย แล้วก็พ่อเนี่ยก็เขานั่งวีลแชร์แล้วก็มึนแบบมึนมึนจนยืนไม่ได้กินข้าวไม่ได้อะไรอย่างงี้ พี่เขาเลยตัดสินใจว่า เดี๋ยวจะให้พ่อกับแม่เขาเนี่ยไปรักษาตัวที่ไต้หวัน ก็พากันไป พากันไปปุ๊บก็เข้าไปอยู่บ้านเก่า ก็คือบ้านที่เขาแบบต้นตระกูลอยู่อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นตึกประมาณสามชั้น เขาก็อยู่ตรงนั้น แล้วแม่เขาก็เริ่มมีอาการที่เห็นผู้ชายอ่ะเดินเข้าเดินออกอยู่ในห้อง มานั่งกินข้าว มาคอยแบบยืนจ้องมามองมาแบบไม่ให้ทำนู่นทำนี่ แล้วก็ไม่ไม่ให้เปิดหน้าต่าง คือเราฟังอย่างเงี้ยตอนแรกเราก็คิดว่าแบบเออจิตเขาน่าจะมีปัญหาใช่ปะ แต่ด้วยความที่เรารู้รู้จักกันมานาน เขาแม่เขาเป็นคนที่แบบแฮปปี้มาก เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมากๆ แล้วก็มีความสุขกับการกินการทำอาหาร แต่พอย้ายเข้าไปอยู่ตรงนั้นอะคือเขาไม่ทำอะไรเลย แล้วก็นั่งกลัวหวาดระแวงนั่งแบบนั่งขดๆแบบนี้อยู่ที่เตียงอะแล้วก็แก่แล้วด้วย แล้วพ่อเขาก็แบบเครียดไปหมด คือกลัวคนที่ไม่สบายอยู่แล้วก็เลยไม่สบายหนักกว่าเดิม ทีนี้พี่เขา เขาก็ ตัวเขาอะพอส่งพ่อกับแม่เสร็จปุ๊บอะเขาก็กลับมาที่ที่จีน เอามาที่จีนเสร็จเอ่อพ่อเขาอะถ่ายรูปแม่ มาให้ดูก็คือแม่เขาอะอยู่ในท่าที่แบบว่าอยู่บนเตียงนะแล้วก็ คนงานอะบีบมือเอาไว้สองข้างแล้วก็เอาเชือกอะมัดเท้าสองข้างอะติดกันแล้วเขาก็ดิ้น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 อยู่เงี้ย เออแล้วก็พาไปที่โรงพยาบาลแล้วเขาก็ถ่ายรูปมาอันนี้ก็ส่งมาให้ไปดูนะก็คือหมอเขาก็ผูกแขนผูกขาแล้วก็แล้วก็จับฉีดยาเขาก็เลยได้หลับ ก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันมันผิดปกติแล้วพี่เขาก็เลยรีบกลับมา พี่เขาเอาแค่แค่สองอาทิตย์นะสองอาทิตย์จากการที่เอามาไว้ที่ที่ไต้หวันเสร็จแล้วอะแล้วพี่เขาก็ ก็กลับมาเขาบอกว่าปายช่วยด้วยเพราะว่ามันผิดปกติชนิดที่แบบว่าสองอาทิตย์อะแม่เขาแก่แบบแก่แบบสิบปียี่สิบปีแบบทันทีทันใดแล้วตาเนี่ยเวลามองคนอย่างเงี้ยปกติเขาจะยิ้มอย่างเงี้ยใช่ไหมตาเขาขวางเงี้ย ขวางแบบนี้ตลอดเลยแล้วก็พ่อพ่อก็กินข้าวไม่ได้มึนหัวจากเคยนอนแบบนอนง่ายก็นอนไม่ได้ก็เลยแบบว่า ปรึกษากันมาก็แนะนำว่ารู้สึกว่าที่บ้านมันผิดปกตินะพี่ลองถ่ายรูปมาหน่อยเขาก็ถ่ายรูปในบ้านมา ถ่ายมาถ่ายรูปมาหลายรูปแต่ส่งมาได้เนี่ยส่งมาได้แค่รูปเดียวรูปอื่นเนี่ยส่งไม่ได้ก็ไม่เข้าใจเหตุผลเหมือนกันว่าทำไมมันแบบกดรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ ก็เลยบอกว่าแนะนำลองไปหาที่พักใหม่ไปหาคอนโดหรืออะไรก็ได้ที่แบบย้ายไปแค่ชั่วคราวอะไรเงี้ยก็พี่เขาหาได้ภายในไม่กี่วันก็จับย้ายกันออกมาพอย้ายกันออกมาปุ๊บเขาก็ให้ไปไปทันทีคือเขาย้ายย้ายบ้านให้หนึ่งวันไปก็รีบไปเนาะพอไปรีบไปปุ๊บเนี่ยก็เลยได้นั่งถามกันว่ามันเกิดเหตุอะไรบ้างทำไมถึงสภาพแบบนี้เพราะว่าตอนที่ไปเข้าไปในบ้านใหม่ปุ๊บอะนะ พ่อเขานั่งบนวีลแชร์แล้วก็แม่เขาก็ยืน แล้วเขาก็เดินมานั่งเก้าอี้แล้วไปก็นั่งตรงข้ามกันอะคือสองแล้วก็มีปายคนหนึ่งแล้วก็พี่คนที่เป็นลูกค้าไปอะอีกคนหนึ่งนั่งข้างๆกันพ่อกับแม่เขานั่งเงี้ย นั่งจ้องเงี้ยนั่งจ้องแล้วไม่พูดอะไรเลยถามอะไรก็นั่งเงี้ย แล้วเขาไม่เคยเป็นอะไม่เคยเป็นแบบนี้เลยตอนตั้งแต่ไปรู้จักมาสิบปีก่อนหน้านี้ก็ไม่เป็นไปหาหมอเป็นอะไรก็ก็ไม่เป็นพาไปตรวจรักษาฟันนะก็ไม่เป็นอะไรก็เลยมานั่งเช็คเช็คอีกทีนึงก็เลยถามว่า เอ๊ะมีผู้หญิงผมประมาณนี้ไหมใส่แว่นหน้ายาวๆแล้วหน้าปุๆหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่ามีคนเนี้ยคือน้องสาวของพ่อ น้องสาวของพ่อนะหมายนะน้องสาวของพ่อซึ่ง วายก็บอกว่าคนเนี้ยเหมือนจะทำอะไรใส่อ่ะแต่ปกติไม่ได้อยู่ด้วยกันใช่ไหมเขาบอกว่าเออปกติไม่เคยอยู่ด้วยกันเพราะทะเลาะกันแต่ตอนเนี้ยเขากลับมาก็คือเขากลับมาเขามูฟจากเซี่ยงไฮ้เอ้ยมูฟจากไต้หวันเนี่ยไปอยู่เซี่ยงไฮ้ไปอยู่ที่ตึกที่ไปไปทำพิธีชั้นยี่สิบสาม ยี่สิบสี่อ่ะ ไปอยู่ตรงนั้นไอ้ตัวน้องสาวของพ่อเนี่ยไปอยู่ชั้นยี่สิบสี่แล้วก็ให้พ่อกับแม่อยู่ชั้นยี่สิบสามทีนี้เนี่ยตัวตัวลูกค้าไปอ่ะเขาก็มีครอบครัวอยู่ที่สิงคโปร์เขาก็เดินทางไปไปมามาเขาก็ไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นก็คือ ผู้หญิงคนเนี้ยเขาไปเอาหมอดูที่ไต้หวันน่ะ มากลุ่มหนึ่งแล้วก็ใส่หมวกคล้ายๆพวกลัทธิเต๋าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นกลุ่มที่เลี้ยงผีคือไต้หวันน่ะเขาจะมีหลายลัทธิเนาะมันจะมีลัทธิเต๋าด้วยแล้วพวกเต๋าพวกเนี้ยเขาจะเลี้ยงผี มากกว่าเลี้ยงเทพ เขาจะมีผีทั้งหมดเนี่ยเขาจะมีผีห้าตนเพื่อทำงานร่วมกันแล้วเขาก็จะใช้พวกตะเกียบหรือไม้ไผ่อะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้มันขยับและให้รู้ว่าเฮ้ยเขามาจริงเขาทำจริงหรือเหตุมันเกิดขึ้นจริง เขาไปทำอะไรในบ้านไม่รู้แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็คือเขาไปแก้นู่นแก้นี่อะนะ ที่บ้านก็ทำให้พ่อกับแม่เขาเนี่ยมึนหัวใครเข้าไปก็คือมึนหัวแบบหัวหมุนติ้ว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 อย่างเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยปายก็ยังไม่ได้เชื่ออะไรแต่รู้แล้วว่าเฮ้ยมีหมอดูไปทำมีการทำของเกิดขึ้นแต่ พอสืบสาวเราเรื่องขึ้นไปอ่ะก็คือมันหนักมากๆเพราะว่า มาเปิดมาเปิดที่อยู่ที่ไต้หวันที่เป็นบ้านเก่าที่เขาเข้าไปอยู่อ่ะมันกลายเป็นบ้าน สามชั้นใช่ป่ะ เขาต้องการที่จะทำให้พ่อกับแม่ของลูกค้าไปอ่ะ กลับไปที่ไต้หวันพอกลับไปที่ไต้หวันปุ๊บเนี่ยกลับ ทำสำเร็จแล้วไงมึนหัวเสร็จแล้วต้องรักษาตัวก็เลยกลับไปไต้หวันเขาให้พ่อกับแม่อยู่ชั้นหนึ่งตัวเขาอ่ะอยู่ชั้นสองชั้นสามมาถึงจะเป็นญาติเขาอะไรก็ว่ากันไป ชั้นหนึ่งเนี่ย ที่เตียงเนี่ยมีการลงยันลงของเป็นตัวอักษรจีนเป็นแบบ ผ้ายันสีแดงอ่ะแล้วก็มีแผ่นยันจีนอ่ะเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรเงี้ยซ่อนอยู่ตามโต๊ะตามอะไรอย่างเงี้ยเต็มเลยแล้วก็ตรงประตูที่สำหรับเข้าไปในห้องที่พ่อกับแม่อยู่เท่านั้นแต่ตรงอื่นอ่ะไม่มีทีนี้มันก็เลยถามว่าแล้วพี่ได้สังเกตอะไรไหมสำหรับในบ้านในชั้นนั้นเขาก็บอกว่า ตรงเนี้ย คือน้องสาวของพ่ออ่ะจะต้องทำกับข้าวให้กินเท่านั้นให้พ่อกับแม่กินเท่านั้นห้ามคนอื่นทำหรือไม่ถ้าสั่งมาเขาต้องเป็นคนจัดใส่จานเท่านั้น เออแต่อยู่กันมานานทะเลาะกันปางตายเลยนะเกิดจะมาอยากดูแล มากๆเขาจะมาดูแลแล้วก็ สิ่งที่แปลกกว่านั้นก็คือครอบครัวเขาเองอ่ะชั้นสองอ่ะ คือสั่งข้าวกินแปลกปะ จริงๆมันทำแล้วมันก็ต้องกินด้วยกันแต่มันกลายเป็นฝั่งมาทำให้ข้างล่างแต่ข้างบนอ่ะสั่งกินข้างล่างก็เริ่มกินแล้วก็กินไม่ได้ พอย้ายออกมาปุ๊บมาเจอเรื่องแบบนี้ไปก็นั่งเช็คเช็คเช็คแล้วคือมันมี ตุ๊กตาไปให้พี่เขากลับไปเช็คที่บ้านนะมันมีตุ๊กตาอยู่ไซส์ประมาณเนี้ย เป็นเหมือนทำจากพวกผ้าแล้วก็มัดเป็นเชือกมัดแล้วก็มีวาดเป็นตุ๊กตาแล้วก็เขียนเป็นภาษาจีนมียันจีนแปะเอาไว้แล้วก็มีผงดำๆโรยแบบเหมือนอยู่ตรง ผ้าปูที่นอนแล้วมันจะพูดไงดีอ่ะมันเป็นขอบเตียงใช่ปะแล้วหนาๆคนจีนเขาก็จะไม่แบบทำความสะอาดเหมือนบ้านเราสักเท่าไหร่อ่ะมันก็จะมีรูมีช่องอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันจะมีรูตรงหัวมุมกับ หัวมุมสี่มุมอ่ะมันจะมีอยู่ตรงหัวนอนอ่ะทั้งสองมุมตลอดเวลาและทุกผืนด้วยเขาก็ไปเอากลับมาหมดเลยและทีนี้มันผ้ามันเหมือนแบบมันมีมันมีคราบดำๆมันมีการ ผ่านการใช้มาเยอะอ่ะซึ่งจริงๆแล้วเราจะเอาผ้ามาให้ใครใช้อ่ะเราก็ต้องเลือกผ้าใหม่ถูกต้องไหมเพราะว่ารวยขนาดนี้แต่นี่เขาไปเอาผ้าเก่าที่มันมีรอยแล้วเหมือนมันเป็นคราบๆอยู่ตรงกลางผ้า เกือบทุกผืนเลยก็เอามาเขาก็ไปโละกลับมาวันนั้นก็เลยมานั่งดูเริ่มทำพิธีพอเริ่มทำพิธีปุ๊บเนี่ยมันก็เห็นเลยว่าเออเขามีหมอผีที่นู่นที่เขาเล่นของจริงๆแล้วก็เอาของใส่แล้วไปก็เอาท่านยมอ่ะออกจากกระเป๋าแล้วก็มาวางทีนี้อาการที่เกิดขึ้นก็คือแม่เขาอ่ะเขาก็เริ่มแบบนั่งเงี้ย นั่งเงี้ย แล้วแล้วเขามองไปนะเขามองนั่งอยู่อย่างเงี้ยตัวพ่อเขาก็แบบมองซ้ายมองขวาเลิกลักเลิกลักคือไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะแอบกลัวเหมือนกันแล้วตัวพี่เขาก็กลัวก็เลยจุดธูปวนวนสิ่งที่เห็นออกจากแม่เขาอ่ะ เสียงเขาอ่ะกลายเป็นผู้ชายแล้วตาเขาอ่ะจากตาตี่คนจีนอ่ะแต่เขายังมีตาขาวอยู่นะ วันนั้นน่ะพอเขาสั่นปุ๊บอ่ะเขาไม่มีตาสีขาวแล้วแล้วคือเห็นด้วยกันทั้งคู่ก็คือคือลูกค้าไปก็นั่งจ้องกันอยู่ ตาขาวเขาหายไปเหลือแต่ตาดำแล้วเขาก็นั่งสั่นไงแล้วเขาก็เริ่มพูดแบบพูดอะไรสักอย่างนึงเขาก็บอกว่าเหมือนประมาณแบบอันนี้ถ้าถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะก็เหมือนแบบว่า อยากให้ตายอ่ะ ตายหรือบ้า จะได้เอามรดกอ่ะให้ เออและทีนี้แป๊บหนึ่งโทรศัพท์มันก็ดังขึ้นมา น้องสาวของพ่อโทรมาบอกว่าให้พาพ่อกับแม่กลับไปอยู่ที่ตึกโน้นถ้าไม่กลับอ่ะจะตัดญาติขาดมิตรจะไม่สนใจเลยมันแปลกไหมล่ะอยู่ดีๆแบบเฮ้ย ต้องขาดขนาดนั้นเลยเหรอแค่ย้ายออกมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกเออเรารู้แล้วแหละว่าใครทำก็คือเขาอ่ะเป็นคนทำก็เลยนั่งสาวกันว่าหนึ่งก็คือเขาอ่ะต้องการให้พ่อเสียก่อนเพราะว่าพ่อเป็นมะเร็งก็เลยให้พ่อกินของไม่ดีส่วนรู้อยู่แล้วว่ามรดกมันจะไปตกที่แม่ใช่ไหมถ้าพ่อเสียตกที่แม่เขาก็เลยทำให้แม่เนี่ยจิตวิปริตก็คือ ทำอะไรแบบไม่รู้ตัวเสร็จแล้วตรงเนี้ยมันจะได้กลายเป็นโมฆะแล้วก็มาส่งผลที่ลูกชายก็คือลูกค้าของปายเพราะลูกค้าของปายเนี่ยเจอเหตุที่แบบว่าขึ้นไปอยู่ชั้นนั้นไม่ได้ไปเอาของไม่ได้แล้วก็นอนฝันร้ายโวยวายอะไรเงี้ยเขาก็ไม่มีแรง ถ้าสามคนนี้เป็นอะไรไปปุ๊บสมบัติทั้งหมดเนี่ยมันจะมาอยู่ที่ครอบครัวเขาเราก็เลยรู้เหตุผลแล้วว่าเฮ้ยเขาทำแบบนี้เพื่อเรื่องแบบนี้แล้วก็เลยจ้องว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงถึงกล้าทำในช่วงนี้มันเกิดในช่วงนี้เพราะว่าเขาคำนวณเขาคำนวณดวง ของคนที่เขาจะทำของเนี่ยเขาให้หมอคำนวณนะว่าพ่อกับแม่เนี่ยอายุเจ็ดสิบเจ็ด โดนทำของในเดือนเจ็ด เลือกทำในเดือนเจ็ดก็คือช่วงเดือนปล่อยผีพอดีแล้วก็เป็นปีชงก็คือเกิดปีจอทั้งคู่ก็คือดวงมันตกแบบตกสุดขีดได้สามารถตายได้ง่ายเขาก็เลยเลือกในการทำของใส่แบบหนักๆๆณช่วงนั้นก็เลยของเข้าพอของเข้าปุ๊บ ตอนเนี้ยก็คืออยู่ในกระบวนการของการแก้ของ ไปก็ พยายามแก้ตัวพ่อกับแม่เขาพ่อเขาอะดีขึ้นไม่เป็นอะไรก็คือตอนนี้กินข้าวได้แล้วแต่ตัวแม่เขาอะก็คือช่วงก่อนหน้าก่อนหน้านี้สักประมาณ สี่ห้า วันอะเขา เป็นแบบเหมือนเขาลื้อเสื้อผ้าเขาก็บอกว่าใส่ไม่ได้มันมีแต่เสื้อผ้าผู้หญิงเขาจะเอาเสื้อผ้าผู้ชายเขาทำอย่างเงี้ย สี่ห้า ชั่วโมงอะเหมือนคนเป็นโรคจิตอะแล้วทำทุกวันจนจนพ่อเขานอนไม่ได้อะตั้งแต่โดนของมาก็คือรื้อเสื้อผ้าแล้วก็ไม่มีเสื้อใส่ไม่มีเสื้อใส่จะเอาเสื้อผู้ชาย ก็ก็เป็นแบบเนี้ยทุกวันแล้วข้าวก็ไม่กินไปเช็คฟันแล้วฟันก็ไม่ได้เป็นอะไรแต่เขาไม่กินก็เลยพอช่วงที่ทำพิธีอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยปาก็ได้ทำที่ไต้หวันเสร็จแล้วก็มาทำที่จีนที่บ้านพอเข้ามาที่บ้านเนี่ยชั้นยี่สิบสามกับยี่สิบสี่ที่ปาเคยไปวางของเอาไว้แล้วแบบทุกอย่างมันมันคลีนมันดีมากนะรอบเนี้ยปาแปลกมากเลยปาไม่เคยเจอการทำของวิธีแบบเนี้ยก็คือขึ้นขึ้นไปเหยียบปุ๊บเปิดประตูปุ๊บมันเหมือนพื้นมันหมุนได้อะเหมือนทุกอย่างมันหมุนรอบตัวเราจนเรายืนไม่ได้แล้วไม่ใช่ปาเป็นคนเดียวนะคนที่ขึ้นไปอะคนที่พาไปอีกสองคนอะผู้ชายสองคนอะคนนึงออกมายืนอยู่ข้างนอกแล้วก็ยืนทำหน้าอย่างเงี้ยมึนอีกคนนึงเขาบอกว่าเออเขาจะอ้วกอะแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ซึ่งไปอะอาการไปไปก็จะอ้วกเหมือนกันแต่คือถ้าไปไม่ฝืนอะไปก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นถูกต้องไหมก็เลย ฝืนไปถ่ายรูปถ่ายรูปรื้อของอะไรก็ก็มานั่งคุยกันบอกเฮ้ย ตอนที่แม่อยู่ไม่ได้อะอาการเป็นยังไงเขาบอกมึนมึนไปหมดเลยเวียนหัวไปหมดเลยนั่งแล้วปวดหัวบอกเฮ้ยมันเป็นวิธีการทำของแบบใหม่หรือเปล่าวะทุกคนขึ้นไปเนี่ยมึนอยู่ไม่ได้อยู่แล้วแบบมันมันเวียนไปหมดถึงต้องย้ายออกแล้วก็ไม่รู้ว่ามีผีหรือเปล่าเพราะว่ามันมีแค่ความมึนงงเกิดขึ้น ก็ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องหาวิธีในการแก้ของตรงเนี้ยให้ได้เพื่อให้เขาหายมึนก่อนเราถึงจะเข้าไปรื้อของ ก็จุดธูปท่านยมไหว้เรียบร้อยพากันไปรื้อของตอนกลางคืน เปิดเตียงขึ้นมา มีผ้ายันอะ ผ้ายันจีนพับเป็นสามเหลี่ยมเขียนตัวอักษรแดงๆอะไม่ใช่แบบที่เราเห็นที่เขาไปซื้อมาเป็นตัวแบบปริ้นนะอันนี้คือเขียนมือเวลาเขียนมือพวกยันพวกเนี้ยเขาใช้แบบผงแดงๆเขาเรียกว่าจูซาคือมันเหมือนเลือดหมูอะเอามาเขียนคือไม่เคยเห็นยันเขียนมือที่แบบหนักๆแบบนี้มาก่อนแล้วก็ไปแปะอยู่ใต้เตียงของแม่กับของพ่อ ก็ หนักแล้วแล้วที่ปายเคยไปวางองค์แบบ ท่านยมไว้ตรงผีซิวอ่ะเขาก็จะไม่รู้ใช่ไหมว่าผีซิวอ่ะมีมีท่านยมอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาเหมือนเอาฝุ่นเอาอะไรมาลูบอ่ะตรงนี้ก็คือของหายหมดทุกอย่างเลยแล้วก็มีธงเขาก็ใช้รูปธงแบบ เอาธงนาจาหรือเอาของที่เกี่ยวกับนาจามามาแทนเพื่อไม่ให้รู้ว่าเขาอ่ะไหว้ผีคือมาปลุกเสกใหม่อ่ะอย่างนั้นอ่ะแล้วก็วางไว้ตามจุดต่างๆเต็มบ้านเลยสุดท้ายก็กลับมารวมกันได้ก็คือเป็นเหรียญไม้แล้วก็มีการเขียนยันแล้วก็เอาเลือดเนี่ยแต้มแต้มที่ที่ตัวเหรียญอ่ะ ประมาณเกือบเกือบสามสิบอันแล้วก็มีผ้ายันอยู่ประมาณสี่ห้าผืนก็ดึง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 กลับมาแล้วก็มาทำพิธีทีนี้พิธีเนี้ยสิ่งที่ปายไม่เคยทำแล้วมันก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของปายคือการไปสู้กับ ของที่เราไม่รู้ว่ามันคือของอะไรใช่ไหมแต่ท่านก็สอนว่าพวกผีพวกนี้มันกลัวกระเทียมมันกลัวพริกเออก็แปลกดีก็เลยนั่งทำกระเทียมหั่นกระเทียมกันเป็นหม้ออย่างนี้เลยแล้วก็เอาพริกมาใส่แล้วก็ใส่เกลือปุ๊บปุ๊บปุ๊บท่านบอกว่าให้เก็บไว้แปดชั่วโมงสีทั้งหมดเนี้ย กระเทียมปกตินะกับพริกแล้วก็ใส่เกลือหน่อยมันกลายเป็นสีเขียวอ่ะมันกลายเป็นสีเขียวแบบเขียวแอปเปิ้ลสวยๆอย่างนั้นเลยอ่ะแล้วก็มาใส่ถุง เอาไปวาง สองชั่วโมงแป๊บเดียวขึ้นไปเก็บของทุกอย่างกลับมาอยู่แบบ ปกติไม่มีการมึนไม่มีการอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าเจ้าของที่เขาต้องให้ไปไปทำอ่ะมันไม่ไหวแล้วเขาแค่ขึ้นไปหยิบของเขามึนชนิดที่ว่าเขาลงมาปุ๊บอ่ะเขาอาเจียนแบบทั้งวันอ่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงคือทำอะไรไม่ได้ได้แต่นอนมึนอยู่อย่างเงี้ยก็เลยมันก็ต้องมานั่งทำพิธีมาจับสวดอะไรกันใหม่ณเวลานี้ก็คือแม่เขาก็ทานข้าวได้แล้วพ่อเขาก็ยิ้มได้แล้วเดี๋ยวก็จะต้องไปทำพิธีสวดมนต์อะไรกันใหม่ที่ที่ไต้หวันเพื่อให้เขาแบบแข็งแรงขึ้นกว่านี้แล้วก็พยายามบอกอยู่ว่าให้ระวังคนใกล้ตัวเพราะเขาก็ยังไม่เชื่อว่าว่าน้องสาวเขาทำถูกต้องไหมว่ามันเป็นคนแบบในครอบครัวเลยอะแต่ทีนี้ก็เขาก็กำลังเรียกทนายมาเพื่อจะมาดูเอกสารว่าถึงเวลาแล้วแล้วสมบัติปลายทางมันไปของใครและทำไมเขาถึงทำอันนี้มันก็เป็นอีกเรื่องนึงเป็นอีกประสบการณ์นึงนะมันอาจจะไม่ได้น่ากลัวมากแต่ว่ามันก็เป็นของที่แบบ เฮ้ยไม่ใช่แค่คนไทยไม่ใช่แค่เขมรนะใช่ปะมันยังมีไต้หวันอีกนะไต้หวันเขาก็เล่นเป็นของอีกแบบนึงไม่ได้แบบเอาหน้าผากผีกะโหลกมาเหมือนบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็ มันก็แปลกดีสำหรับใครนะคะที่อยากมูอยากไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วไม่ชอบกลิ่นควันธูปนะรู้สึกแพ้รู้สึกเหม็นนะคะกลัวเป็นมะเร็งปอดนะไปแนะนำนี่เลยค่ะน้ำหอมณชาลิตินะคะสามารถที่จะฉีดพรมนะคะบริเวณเอ่อที่เป็นหิ้งบูชานะคะหรือว่าเป็นเอ่อองค์พระพุทธรูปนะคะหรือว่าองค์เทวรูปก็ได้นะคะฉีดเพื่อบูชาท่านนะคะเป็นของที่ทดแทนน้ำนะคะแล้วก็ดอกไม้นะคะเครื่องหอมทุกอย่างเลยนะคะใช้น้ำหอมที่ไปปลุกเสกนี้นะคะก็จะเป็นการถวายเป็นการบูชาอีกรูปแบบหนึ่งนะคะที่ประหยัดง่ายดีแล้วก็สามารถทำได้ทุกที่ด้วยค่ะก็ถ้าใครชอบเรื่องเล่าจากพรายนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะแล้วก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้าจ้าบ๊ายบายเพราะฉะนั้นแต่ละคนอะนะคะยังไงก็อย่าไว้ใจใครมากจะทำธุรกิจจะทำอะไรก็เขียนพินัยกรรมให้ดีนะคะว่าใครควรได้รับอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องรอให้ถึงเวลาแบบมาแย่งกันไปแย่งกันมาบางทีเราอาจจะไม่ได้รวยขนาดนั้นนะแต่ว่ามันอาจจะมีบางคนเขาเห็นค่าเงินสิบบาทเป็นร้อยล้านก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยตั้งสติในการใช้ชีวิตแล้วก็ระวังคนใกล้ตัวดูจุดประสงค์เขาหน่อยว่าอยู่ดีๆทำไมเขาถึงมาดีกับเราทั้งๆที่เขาไม่เคยดีเนาะ